ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแอนขอชวนเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาไทยกันค่ะ หยิบมาแล้วเปิดไปที่หน้า10เลยนะคะ นี่ค่ะหน้า10นะคะ ลูกใช้มือชี้ อ่านตามคุณครูค่ะ บอโอทอบท ทออีทีเมฆที่6บทที่6นะคะ ออานออานเมฆอ่าน คออำคำ ปรอประ สอโอมอสม สรอะสระ เอีย อ่านคำประสมสระเอีย สระเอียก็จะประกอบไปด้วยสระเอ สระอี แล้วก็ยอยักษ์นะคะ นี่คือสระเอียนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ มือของเด็กๆชี้มานะลูกนะ ภาพที่1ภาพม้าอยู่นะตรงนั้นนะคะ อ่านว่า ปออีปี มออะมะ มอเอียเมีย ปีมะเมีย ก็คือปีม้านะคะ ปีมะเมียคือปีม้านะคะ ต่อไป ปอเอียเปีย เปียก็คือถักผมนะคะ ถักผมเปียนะคะ ถ้าข้างเดียวเรียกว่าผมเปียนะคะ ต่อไปค่ะ ลอเอียเลีย เลียตัวนี้นะคะ วัวกำลังใช้ลิ้นนะคะ ออกมาเลียนะคะ อันนี้เลียอาจจะ เลียอาหารหรือเลียอะไรก็ได้ค่ะ การเลียก็คือการใช้ลิ้นที่แลบออกมานะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ เด็กๆมาดูตรงนี้เลยค่ะ อ่านว่านออานา ลออีลิ กออากา สอเอียเสีย นาลิกาเสีย บออีบิ ดออาดา ขอไอไข นออานา ลออีลิ กออากา บิดา ไขนาฬิกา อ่านใหม่อีกรอบนึงสิคะ นาฬิกาเสีย บิดา ไขนาฬิกา แสดงว่า บิดากำลังจะทำอะไรกับนาฬิกานะ ใครรู้คะ ใครรู้คะ เก่งมากๆเลยค่ะ บิดากำลังจะน่าจะซ่อมนาฬิกาเนาะ ขั้นตอนต่อไปบิดาจะต้องซ่อมแน่ๆเลย เพราะว่านาฬิกามันเสีย บิดาเขาก็ไขนาฬิกามา เอ๊ะ ถ้าซ่อมมันทำได้หลายอย่างนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเนาะ อาจจะซ่อมเอาถ่านมาใส่อย่างเดียวก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดต่อค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือนะคะ พัฒนาภาษาไทยนะคะ แล้วก็เปิดมาที่หน้า3ค่ะ เปิดหน้า3หน้านี้นะคะ เสร็จแล้วลูกเตรียมอ่านตามคุณครูค่ะ ขอเอียนอเขียน คออำคำ ตออามอตาม บอแอบอแบบ ลอแอะและ หออะดอหัด ออานออ่านไม่เอกอ่าน เขียนคำตามแบบและหัดอ่าน เนี่ยนะคะหออะดอหัดสระอะนะคะเมื่อมีตัวสะกดลูกดูสิคะ สระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศไปอยู่ข้างบนนะคะเอ๊ะในนี้บอกให้ทำอะไรบ้างนะ ให้เขียนคำเขียนคำอะไรเขียนคำตามแบบนี่คือแบบนะคะแล้วก็ให้เราหัดอ่านนะคะแต่ก่อนที่เราจะเขียนครูแอนขออนุญาตพาเด็กๆอ่านก่อนนะคะแล้วเราค่อยเขียนกันเก่งมากๆเลยค่ะ ตัวนี้อ่านว่า รออะระ คออะงอคังระฆังนะคะ ระฆังก็คือ นี่ค่ะระฆังนะคะ ตีบอกเวลานะคะ คำที่สองค่ะตออะตะ กรออากราไม่โทกล้า ตะกร้า ทีสิคะตะกร้าตะกร้าก็คือเอาไว้สำหรับใส่ของนี่นะคะคำที่สามค่ะ พอรออะพระ สอโองอคอการันสง พระสงฆ์ นะคะพระสงฆ์นะคะพระที่บวชอยู่ที่วัดนะคะลูกต่อไป กรออะกระ ปรอโองอโปรง กระโปรงนะคะนี่คือกระโปรงนะมีใครไม่รู้จักกระโปรงไม่มีค่ะผู้ชายใส่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะต่อไปค่ะผู้หญิงใส่กระโปรงนะคะผู้หญิงสวมกระโปรงผู้ชายสวมกางเกงนะคะ คำสุดท้ายค่ะคำที่ห้าปรอะประชออาชาชอโอนอชนประชาชนประชาชนก็คือพวกเรานะคะคือคนนะคะหลายๆคนเรียกว่าประชาชนนะคะคนเดียวคือคนนะคะถ้ามีหลายคนมารวมกันคือประชาชนนะคะต้องมีหลายคนด้วย ลองมาอ่านแบบไม่สะกดอีกครั้งสิคะ ระฆัง ตะกร้า พระสงฆ์ กระโปรงประชาชนอันนี้เราหัดอ่านไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนนะคะเขียนเสร็จแล้วเราก็หัดอ่านอีกรอบนึงก็ได้นะคะ คำแรกค่ะ ลูกเขียนคำว่าระฆังนะคะ รอค่ะรอเรือรอ อะ ระแบบนี้นะคะ คอ นี่เลยค่ะเขียนสวยๆนะคะ อะ งอคังสังเกตนะคะระฆังเวลาคุณครูแอนเขียนคุณครูแอนก็จะพูดไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วยนะคะ เขียนอีกคำหนึ่งค่ะรอไหมคะพูดรอก็เขียนรอค่ะอะ ระ คอ อะ งอคัง ระฆังฝึกอ่านระฆังระฆังนะคะต่อไปคำที่ สองคือตะกร้าก็ลูกก็พูดไปด้วยค่ะตอเขียนไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ อะตะ กล้าก็คือกอ รออันนี้เป็น คำควบกล้ำนะคะ อากราไม่โทกล้าไว้ลูกค่อยไปรู้รายละเอียดในระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะคะ ตะกร้าค่ะอีกคำหนึ่งค่ะ ตอโอ้โหคุณครูแอนเห็นเด็กๆตั้งใจเขียนดีมากๆเลยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะขอชื่นชมนะคะ กรอคำควบกล้ำค่ะอากรา ไม่โทกล้านี่นะคะเวลาเขียนนะลูกเราจะเขียนตามที่เราพูดนะคะมันถึงจะจำได้นะคะคำอ่านก่อนค่ะตะกร้าตะกร้านะคะคำต่อไปพระสงฆ์ค่ะ พอพานสังเกตนะคะหางมันจะขึ้นไปชนเลยนะคะ ชนกับเส้นเลยค่ะพอรอ อะพระ สอค่ะลูก พูดสอโอสระโอไม่มีรูปค่ะมีแต่เสียงนะคะ สอโองอคอกรันสงพระสงฆ์อีกคำหนึ่งพอ รอ อะ พระ สอ โองอ คอการันสง พระสงฆ์อ่านว่าพระสงฆ์พระสงฆ์นะคะเนื่องจากว่าเด็กๆเก่งแล้วค่ะคุณครูก็เลยชวนเด็กๆเขียนให้ครบเลยค่ะ คำนี้นะคะกระโปรงกอ รอ อะ กระ ปรโอสระโอเขาอยู่ข้างหน้าเลยเขียนเขาขึ้นมาก่อนนะคะ เขียนอยู่ข้างหน้าเลยนะคะปรโองอโปร่งกระโปรง อีกคำหนึ่งค่ะกอ รอ อะ กระ ปอ รอ โองอโปร่งกระโปรงนะคะสุดท้ายค่ะสุดท้ายค่ะสู้ๆค่ะคนเก่ง คนเก่งสู้ๆนะคะประชาชนปอ รออะประชอ อาชาชอโอ นอชนประชาชนอีกทีค่ะอีกทีนึงคำสุดท้ายแล้วค่ะ เก่งมากๆเก่งมากๆสู้ๆค่ะคนเก่งคุณครูเป็นกำลังใจให้ปรอประชออาชา ชอโอนอชน นี่เลยค่ะ ประชาชน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ประชาชน ประชาชน ประชาชนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เขียนชื่อเนาะ สุดท้ายเขียนชื่อค่ะ อนุญาตให้เขียนชื่อเล่นค่ะ เพราะว่าเมื่อยมือเนาะ คุณครูแอน มีใครชื่อครูแอนบ้างคะ ครูแอนมีคนเดียวนะ โรงเรียนเรา จะมีคนเขียนชื่อตามเป็นครูแอนหรือเปล่านะ ไม่ใช่เนาะ เด็กๆเข้าใจนะคะ อันนี้เป็นชื่อตัวเองนะ ไม่ใช่ลอกคุณครูนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้เลยค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ